โอเค กู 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 กูว่า กูว่า กูกูเห็นภาพนี้ในฝันอีกแล้ววะไอ้เหี้ย แล้วในวันนี้เราจะมาเล่น Angel Citadel เหี้ย เป็นมหากาพย์ Citadel แล้ว Angel Citadel เรานั้น ไม่รู้ว่าจัดทีมอะไรที่มันเป็น Citadel ดี อ่า Citadel เนี่ยเราก็ต้องเอาตัว Citadel ที่จัดการ Angel นะ Citadel Angel เนี่ย เอาลามิน่าโง่ เอาออก นี่ตัวใหม่ตัวนี้เรายังไม่เคยหรอกอุ้ย มึงจะเป็นพีมึงจะเป็น the best of the best อีกรอบไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วก็ต้องใช้แต่ตัว นี่คือทีม the best of the best นะก่อนอื่น จะซื้อเกิร์ลอัพให้ดีไอ้เหี้ยแพงจัดอัพแค่นี้พอเปลืองเงิน อ่าโอเค ทีมประมาณนี้ รู้สึกก็มีแต่ตัวเดิมๆเออ speed up สองกูว่ากูต้องไปซื้อมาเพิ่มวักไหนล่ะแต่กูไม่ซื้อกูจนนะ กูจะไปสุ่มดีกว่าจะได้ได้ตัวใหม่มาเล่นกันเยอะๆอีกคืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้ ตอนแรกเราก็เอาตัวหายอะไรไปก็ได้ เออ ราคาถูกๆเลยนี่ เขาเรียกว่าของดี อืม อืม ดึงดองๆเลย โอเค เฮ้ยมันออกมาแล้ววะ ตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ อ๋อหมาหมาหมา กูไม่คิดนะครับเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวก่อน ฮิปโปมันเป็นสีขาวแล้วก็กระลอกด้วยมึงเอามาทำไมสีขาวมึงเอาตัวสีอื่นมาแทนเถอะ อ่ามึงไม่มีจะจะปล่อยยังไงอีกนะ ติดแคททำไมไม่เอา speed up มาวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว ด่านสองกูเคยถึงไหมโอ้โหไม่เคยถึงกูเด้อมันเป็นไปได้ไงเนี่ย สงสัยสมัยนั้นกูกากไม่งั้นก็ไม่เล่นไอ้เหี้ยเด้อ มีตัวเดียวด้วยนะด่านนี้ ตัวอะไรตัวเดียววะงงงวะน่ะตัวอะไรวะ จะปล่อยบอกว่าฮิปโปอ่ะ หมาโง่ตัวเดียวงั้นเหรอ เฮ้ย หมาโง่ตัวเดียว เอ๊ะ ง่ายดีได้งั้นอ่ะ นี่พวกนี้ตีป้อมไปเรื่อยๆ อ่านี่ชนะแล้วโคตรช้าเลย แฟน เอ็ก พี โอเคก็ก็ก็พอรับได้นะดามสามมีหนึ่งตัว กูมันไม่มีจะปล่อยจริงๆนั่นแหละเออ ด่านสามไม่เข้าที่คาดดาวนะจะมีฮิปโปด้วย ถ้าไม่มีนี่กูว่าเกมบั๊กไอ้สัตว์เออ เดี๋ยว ขอให้เป็นฮิปโปแล้วกันนะ กูไม่ชอบหน้าหมาตัวนี้สักเท่าไหร่เออ เออนี่รอบนี้ตัวที่จะได้ขึ้นเป็นหน้าปกก็คือสองตัวนี้ ไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวละมินหน้าโง่เนี่ยดีสุดแล้ว อ่า ถึงจะขึ้นอีกก็ได้นะไอ้เหี้ย มันเก่งกับสีดำแบบมากกว่าใช้ในดาบสีดำมากกว่า มันเกี่ยวมันเขาใช้มันอึดมันเถื่อนนั่น นี่ ฮะเดี๋ยว มึงขมาใช่ไหม เอ้ยเหี้ย ว่าด่านมันแปลกๆอะ ว่าด่านมันแปลกๆกูบักกูเจอบั๊กปะเนี่ยเดี๋ยว ว่าไม่ได้บั๊กมันตั้งใจแน่เลยกูว่า ถ้าบั๊กจริงๆ เอ่อรายชื่อศัตรูก็น่าจะแบบมี มีมีตัวอื่นด้วย มันไม่คงไม่มีแต่หมาหรอก รอบนี้เป็นฮิปโปเลยเชื่อกูอืม แล้วเอ้ยไม่ใช่ฮิปโปจะเป็นหนอนหนอนดุกดุยที่หนึ่งด้วยไอ้เหี้ย เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์เนี่ย อ่าดิ้นดุกดุยโคตรน่ากลัวเลยเว้ย ป้อมแตกตู้มานี่ สองแสนไอ้ผีโว้ อัดกี่นาทีแล้วห้านาทีกับสี่ชั้นบ้าปะเนี่ย กูกูขี้เกียจอัดแน่เลยกูเลยอัดได้นานขนาดนี้เนี่ยโอ้ ป้อมไกลๆ ไม่ได้ดูด้วยว่ามีกี่ตัว แต่น่าจะมีมากกว่าหนึ่งนะ ถ้าไม่มีมากกว่าหนึ่งนี่กูต่อยเออนี่ไงดีมากมีฮิปโปด้วย อืม อย่างน้อยก็มีฮิปโปว่ะ แล้วสุดท้ายก็โดนคัสซาจิโซ ฆ่าทิ้งอย่างน่าสงสารอยู่ดีเชี่ยมึงอึดจังวะ นี่มึงเจอ the best of the best กู กูไม่เคยเห็นมันตีโดนสักเทียเลยคือ โดนสักเทียเลย แล้วส่งตัวนี้ไป ส่งฮอนคูเออ ส่งบัตรเงิน โอเคด่านหก ด่านหกนี่ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมแหละ มาด่านเก้าและด่านสิบเราใช้ speed up กันนะทุกคน เพราะว่า speed แล้วเราอยู่สองอ่ะ <laughs> มันอาจได้เปลืองก็ด้วยซ้ำลดราคาก็ยังไม่มา เดาว่าวันจันทร์มันน่าจะมี refresh slot ใหม่ ถ้าไม่รีเนี่ยก็ตายหาไม่ได้สุ่มทั้งวันทั้งคืนอ้าวเหี้ยมึงโหดจัด มึงโดนคัสซาจิโซฆ่าแล้วไม่ตายอ้าวเออตายก็ได้เหี้ยแต่มันตีนัดเดียวคัสซาจิโซเด้งเลย มึงบ้าบอกันไปแล้ว มันยิ่งกว่าลุงตู่ซะอีกนะเนี่ยเกี่ยวอะไรกันวะว่า ส่งฮอน ฮอฮามุดไป เดี๋ยวก่อน โอ้ได้เยอะอยู่นะนิดนึง ด่านเจ็ด มีสองตัว โอเคสองตัวทำไมช่วงกูรู้สึกว่า ไอ้นี่มันจืดจางมากเลยชั้นของเอนเจอร์เนี่ยมันจืดจางมาก ถ้าเทียบกับสีอื่นนะโคตรจืดจาง มันมึงเนี่ยจืดจางหุ่นในกูมาบ้างไอ้เหี้ย อ่า อ่ามึงมาเป็นฝูงเลยเว้ย ที่หนึ่งมันต้องมีคนเดียวจำไว้ มึงสองตัวว่ามึงเป็นที่หนึ่งปลอมไอ้สัตว์เน่ เหี้ยที่หนึ่งปลอมอ่ะนี่ไอ้เหี้ย หนึ่งปลอมมึงเจอครับตาที่โอ้ย เหี้ย เหี้ย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่ามึงช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยช้างฆ่ากูทิ้งแน่เลยว่ะไอ้ช้างเถื่อนจัดว่ะเฮ้ย ช้างมันโคตรเถื่อนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เราจะส่งฮอนคูไปอีกรอบหนึ่ง โดยฮอนคูของเรารอบนี้เป็นฮอนไกอาเดี๋ยว โหดสุดในรุ่นละ ถ้ามึงเอาเข้าไปมึงตีราเมนกูไม่ตายง่ายๆหรอก อ้าวตายก็ได้ไอ้เหี้ยเออ เออมึงเอาเข้าไปมึงฆ่าเป็นว่าเล่นเลยไอ้เหี้ย แต่ที่แน่เราต้องพยายามปล่อยราเมน เหมือนกูความพยายามของกูมันไร้ค่ายังไงอย่างนั้น โอ้ my god บามูดเออยอดเยี่ยมกระเทียมกระเทียมกระเทียมไม่ดองอะไอ้เหี้ยนะ นะนะว้าบามูดตายมา ตัวที่ป้อมกูตายเฮ้ โอ้ยมันตีป้อมแรงหลุดในกลุ่มแล้วเออตัวนี้ damage เท่าไหร่ขอดูดิ โอ้ไม่ถึงหมื่นมั้งอืม จะได้ร่างตนฉบับมากกว่าพูดตรงๆนะ เออแน่นหมดดูด กระบอกหนึ่งเข้าไปอ่า ด่านแปดอย่างน้อยก็มีตัวแบบนี้มาวะ ไอ้เหี้ยคลิปนี้มันจะยาวกว่าหอคอยทั้งหมดไม่ได้นะเว้ย เพราะว่าหอคอยสีขาวยากขุด มั้ง เพราะว่ามันใช้ไกอาหรือตัวอื่นไม่ได้กูเลยต้องใช้ได้แต่เกากับไอตัวธรรมดาหลายๆตัว เดี๋ยวเราต้องส่งฮอนคูรามิงไป นี่ฮอนคูแบบเวอร์ชันร้อนหรือว่าฮอนคูรามิง แล้วกูก็รู้สึกว่ามันจะมีตัวอันตรายมาแน่นอน ก่อนอื่นแล้วต้องสแปมมิดคิวนะโง่ไปก่อน โอ้ จืดจางกว่าตัวเมื่อกี้ เอาส่งไอ้ตัวเดิมมาเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวด่านเจ็ดมายังดีกว่าอีกนะ อ้าว เพราะว่าตัวนี้กูเจอบ่อยแล้วหน้าตาก็น่าเกลียดเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมาสองตัวเลยเออ มาสองตัวมึงก็โดนไก่อากูตีโดนอยู่ดีอะไอ้เหี้ยนั่น โอ้ ยังไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ถ้าเป็นตัวทั่วไปตายห่าไปนานแล้ว <laughs> ขนาดเอรามินยังทนไม่ได้เลยนะเว้ย มันคือแท้งดีจริงๆก๊อปมาจากต้นฉบับเลยว่างั้นไอ้เหี้ย มาสองอีกตัวเลยเหรอจริงๆมันมาแค่เพิ่มแค่ตัวเดียวแหละแต่ว่า มันเยอะเกินไปแล้วกูเกลียดมึงรีบๆพังป้อมมาเลยไปหามด โอเคกูว่าการพังป้อมน่าจะง่ายขึ้นหรือเปล่ากูไม่รู้เหมือนกัน เออง่าย easy มากเออ ด่านนี้จืดจางกว่าด่านเมื่อกี้มากกูว่านะ เอ้ยเชี่ยด่านเก้านี่กูใช้ speed up รอมานานแล้วไอ้เหี้ยเล่นเร็วๆปกติใช้ speed เล่นเร็วๆเลย เพราะกูชอบ ไอ้พวกอยู่ใน YouTube มันทำ speed up ม่วงเมื่อคุยไม่รู้ว่าทำไงไอ้เหี้ย มันอยู่มึง up level กัน เหี้ยโคตร ก็ไม่ต้องเพิ่มเป็นคูณสามคูณสี่แล้วไอ้เหี้ยโคตรเร็ว แถมไม่งวยเข่นมืออีกไอ้เหี้ย ไอ้นกกระแป๋วมึงบ้าวะเนี่ยเหี้ย ไอ้เหี้ยนกกระแป๋วมันฆ่าลำกูเดี๋ยว นกกระแป๋วมันโคตรเถื่อนเลยว่ะเฮ้ย กูรับไม่ได้กับนกกระแป๋วไอ้เหี้ย เฮ้ยฆ่านกกระแป๋วแล้วกูส่ง มิธรรมะจังมาก่อนเดี๋ยว เหี้ย ช่วยแล้วมันเร็วเกินไปกูตาย กูตาย เหี้ย กูตายเฉย มึงบ้าบอมากมันเหนือความคาดการณ์อย่างยิ่ง กูไม่เคยตายตั้งแต่เล่นมานี่ยังไม่เคยตายเลยนะเนี่ย กูไม่เล่นด่านยาก <laughs> ไอ้เหี้ยเถื่อนจัดเลยเว้ย ดังนั้นทำให้เราต้อง รู้สึกได้ว่าการ เอามิตรมัดจังออกมาก่อนน่าจะดีที่สุด หรือเปล่ากูไม่รู้ อ่าตัวตียังเจ้ากูมีตัวหนึ่งที่เถื่อนๆอยู่ มึงกูไม่รู้ว่าเถื่อนหรือกูว่าหรือเปล่านะ นี่ตัวนี้ไอ้เหี้ย อืมตัวนี้ตีเจ้าได้ด้วยเหรอวะ ไปดูสิ อืมเอ้ยตีได้ว่ะ แถมตีแล้วได้เงินคูณสองด้วย แต่กูไม่เอามึง เพราะมึงมันเป็นคนไม่จำเป็น นี่กูเอา the best of the best feed ของ Angel มาเว้ย กูบอกเลย กูไม่แพ้ กูบอกเลยมึงไม่แพ้เด็ดขาด เดี๋ยวกูแพ้นะไอ้เหี้ยรอบนี้กูกูแบบกูแบบจะจะแบบไอ้เหี้ยแบบเติมตู้มแล้วก็ยิงเดนิวเคลียร์ไปป้อมมันเลย โอเคกูรู้สึกว่าตอนไม่ใช่ speed up ไม่โคตรมาช้าเลยว่ะ งั้นกูก็ฟาร์มเงินรอกันนะเนี่ย ไปตอนนี้อ่ามึง มึง มึงไม่ต้องเลยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยว โคตรเถื่อนในตัวนางฟ้านั่งโง่ตอนนี้เนี่ยมันโคตรเถื่อนเลย เถื่อนว่ามึงวิเคนกูทีเนี่ย หำหดตดหายเลยเหี้ยเดี๋ยว ก็เนี่ยเอามิตรมัดจังก่อนแล้วกันเดี๋ยว นี่ตัวเถื่อนเถื่อนจัด slow เก่งอย่างเดียว damage แม่งโง่ damage ไม่แรง เออก็แรงอยู่นิดนึงก็กัน น่าจะแรงกว่าสกาซาจิโฟหลังทางเนี้ยไอ้เหี้ย ปัญหาก็คือ มึงเด้งบ่อยไอ้เหี้ยมึงเด้งสิบครั้งยี่สิบครั้งเลยมั้งกูว่าไอ้เหี้ย กูว่าด่านนี้กูไม่น่าชนะง่ายง่ายๆแล้วสิ ไอ้เหี้ย อันนี้ส่งฟีดในตำนานไปก่อนดิ เพื่อความปลอดภัยของแก๊งเรา ปล่อยออกไปปุ๊บโดนตีป้างตายคาที่กูว่าเป็นอย่างนั้นแหละ อ่ะอย่างน้อยก็ฟีดได้หนึ่งวินาที ก็เชี่ยแล้วอย่างน้อยก็สามวิเออ เออมึงฟีดไปก่อนเลย เชี่ยอย่างนั้นมันก็มันก็ตีไม่โดนตัวนี้เราอะตัวฟีดอะ ถ้าตัวฟีดตายนี่ ฟีดมันช่วยในด้านการเออเออเริ่มเริ่มอันตรายแล้ว ช่วยในด้านการทำให้ระยะเวลาการโจมตีของศัตรูนั้นสั้นลง นี่ก็คือมึงทำให้กว่ามันจะตีอีกครั้งหนึ่งนี่น้อยลงแต่ไอ้เหี้ยนี่มันตีเร็วแรงด้วยเหี้ย มีครบแล้วอะไรมีครบแล้ววะ ที่อ๋อกูจำได้แล้วกูเรียนรู้บอกมาโอ้โอเค อาทักตอนนี้อีกนะไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวดูดูรูปมา ไอ้พอ ไอ้ดูเนี่ยรูปมา มีครบแล้วซะด้วย กูยังมีไม่ครบ เฮ้ย ไอ้นกเชี่ยนี่ตีโคตรแรงเลย สัตว์ เชี่ยมึงเจอไก่อากูอ่า มึงจะร้องอ่าพอไก่อ่าแน่เลย ไอ้เชี่ยกูกูกู ตั้งแต่เกิดมาว่ามึงเคยเล่นหอคอยแบบนี้นานที่สุดเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย กูด่านสิบมันโคตรเถื่อนแน่เลยว่ะใช้ทีมนี้เหมือนเดิมเลย สรุปใครร่างหิมะนี่ไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหม เลิกเด้งดิไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ไอปลาเหี้ยอะไรไม่รู้กูไม่รู้มีจริงไหมนะไอ้เหี้ย แต่กูเหมือนเคยเห็นอยู่ไอ้เหี้ย ใน ยูทูบ อะไอสัตว์ แม่งปลาที่ดังมากเกมญี่ปุ่นส่วนใหญ่แม่งมีปลาตัวเนี้ยไอ้เหี้ย กูเห็นเยอะเลย แล้วกูคุยกับใครได้แล้วกูคุยกับผี อ้าวเมื่อกี้ ไม่ทำไมช่วงนี้กูรู้สึกว่ามีสิ่งกีดขวางเยอะจังอ้าวมึงเอามาทำไม โอเค ลาดฟอร์นี่กูเตรียมพร้อมมาดีด้วยความป้องกันที่ปลอดภัย <laughs> นี่คือกูไม่อยากแพ้อีก มันน่าโอ้โห มึง มึงน่าเกลียดกว่าเดิมมากเวลาเพิ่มสปีด ส่งฮอนคูเล็กไปฮอนคูเล็กตายฮอนคูใหญ่ออกมาป้อมแตกก่อน <laughs> เชี่ยส่ง ส่งส่งฮอนคูฮอนคู ทำให้เวลาช้าลงไปฮอนคูกับหยุดเวลาไปฮอนคูมันมันเป็นได้ทุกอย่างไอ้เหี้ย ดูตอนอาชีพกูคิดถึงคอนคูเฉยเลย ไปเลยปิ้วปิ้วไอ้เหี้ยอ้าวกูปล่อยมันไปทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยปล่อยไปตายไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ เกิดมากูเพิ่งเคยสู้กับตัวแบบนี้เนี่ย บอกนี่กูพูดตามความจริงนะเว้ยกูไม่เคยเจอไอ้เหี้ยนี่มาก่อนเลย มาจากอีเวนต์อะไรวะ ดูก็ไม่ดูไม่ได้โหดอะไรเพราะทีมกูเถื่อนมั้งอ้าว อ้าวโหดก็ได้ไอ้สัตว์กูกูยอมรับก็ได้ไอ้เหี้ย มันจะตีทีมกูแตกก็เนี่ยมึงจุดเลยเอออ้าวไอ้เหี้ยมึงตีเลยอ้าวกูดิ้งให้ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนไอ้สัตว์ ตัวฟีดกูตายเอ้ย ไอ้เหี้ยมันเริ่มหนักเกินไปแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มาเป็นฝูงเลยไอ้เหี้ยเรียกพวกมาเลยเอาไก่ยากูเดี๋ยวเดทมาหมอนี่ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงเถื่อนหนูวะไอ้เหี้ยหอคอยเหี้ยนี่โคตรเถื่อนเลยสัตว์ กูกู กูไม่ท้าไอ้พวกเหี้ยนี่ละเดี๋ยวทีหลังอ่ะ กูไม่พามึงมาเล่นเกมเหี้ยนี่ละ เหี้ยคุยมึงอย่าทำกับกูแบบนี้ดิไอ้สัตว์อย่าตาย กูเกือบไม่รอดแล้วเกือบไม่รอดแล้วไอ้เหี้ยกูเร็วเกิน สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายมีแต่เมาอย่าเพิ่งตายเออมึงตายกันเลยทีเนี้ย <laughs> มึงเอาเกมพันพนันมาให้กูดูทำไมเนี่ย อ้าวเหี้ยโอ้ยบังมุนนั่งงูไปตัดเดียวตายเลยเหี้ย เกิดอะไรขึ้นวะทำไมอยู่ทีมกูตายหากันเป็นฝูงเลยวะ สัตว์มึงหมดยังมึงอย่ามาอีกตัวนะไอ้เหี้ย กูเถื่อนนะไอ้สัตว์ เห็นไหมเพื่อนมึงตายหมดแล้วมึงอย่าออกมานะ กูก็เกือบตายกัน <laughs> เหลือเหลือ <laughs> มันเหลือแต่แก๊งอันนี้ว่ะ แก๊งตาฟ้าตาฟ้านี่เถื่อนสุดในเซตแล้วมั้งไอ้ เออ ทีนี้กู จะจบสักที เอ่อ จบแล้วคลิปยาวสิบแปดนาที ที่นี่คือยาวที่สุดในหมู่หอคอยทั้งหมดหรือเปล่ากูไม่รู้บางทีเผลอๆมันยาวกว่านี้ เพราะว่าแต่ว่าหอคอยในวันนี้จบแค่นี้มั้งไม่รู้เหมือนกันโอ้ตัวไร้ประโยชน์มึงเอามาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยนี่มีประโยชน์ที่สุดละ เออโอเค กูจะเก็บบัตรไว้ฟาร์มสุ่มตอนมันลดราคาสามสิบบาทเลย เห็นตัวละครแล้วกูรู้สึก อยากสุ่มอะ สุ่มไหม ถ้าได้นี่ ก็ได้ก็มันทำไมแต่ถ้าไม่ได้ก็ช่างมันเพราะกูไม่ได้ใส่ใจ ว่าตัวพวกนี้มันจะทำอะไรได้เข้าใจป่ะ แต่กูใส่ใจบัตรกูเว้ยไอ้เหี้ยมึงแพงหายาก